สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาการงานอาชีพ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องงานช่างค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนอนุบาลสมเด็จพระวันรัตสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ค่ะ คุณครูผู้สอนคุณครูกมลรัตน์กล้าหาญค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องงานช่างนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวชี้วัดในหน่วยนี้กันนะคะ ตัวชี้วัดมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อนะคะ คือ 1. สามารถอธิบายเหตุผลในการทำงานของแต่ละขั้นตอนได้ถูกต้องตามกระบวนการทำงานค่ะ 2. ใช้ทักษะการจัดการในการทำงานอย่างเป็นระบบ ประณีตและมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ 3. มีจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่านั่นเองค่ะ เนื้อหาแรกที่เราจะเรียนกันนะคะ คือการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านกันบ้างนะคะ ในบ้านของนักเรียนนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้อยู่มากมายเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โทรทัศน์ ตู้เย็น ไมโครเวฟ กาน้ำร้อน หม้อหุงข้าว หรือว่าพัดลมนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านกันนะคะ อุปกรณ์ของใช้ในบ้านนะคะ ที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่ คือสิ่งนะคะที่ช่วยในการอำนวยความสะดวกในการทำกิจกรรมต่างๆ ภายในบ้านของเรานะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็นประจำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โต๊ะ เก้าอี้ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เป็นต้น ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้นะคะ เมื่อใช้ไปสักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะเกิดการชำรุดเสียหายนะคะ ไปตามกาลเวลาของมัน และก็อายุของมันนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเรารู้จักที่จะซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้นั้นนะคะ ก็จะทำให้สามารถนำอุปกรณ์เครื่องใช้อันนั้นเนี่ยนะคะนำกลับมาใช้ได้อีก แล้วก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อใหม่ด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูหลักการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านกันนะคะ หลักการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อนะคะเด็กๆ ข้อที่ 1 คือ ซ่อมแซมทันทีที่พบร่องรอยการชำรุดนะคะ โดยไม่ปล่อยทิ้งไว้จนไม่สามารถซ่อมแซมได้นั่นเองค่ะ หลักการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านข้อที่ 2 สำรวจชนิดของวัสดุนะคะที่ใช้ทำอุปกรณ์ของใช้ และลักษณะการชำรุดของอุปกรณ์ของใช้ชนิดนั้นๆค่ะ เพื่อที่เรานะคะจะได้รู้ลักษณะการชำรุดของอุปกรณ์นั้น และเพื่อจะซ่อมแซมได้อย่างถูกวิธีนั่นเองค่ะ หลักการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านข้อที่ 3 ศึกษาวิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้นะคะ จากเอกสารแผ่นพับ คู่มือการใช้งาน หรือว่าหนังสือต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้นั่นเองค่ะ หลักการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านข้อที่ 4 เตรียมเครื่องมือช่างนะคะที่ใช้ในการซ่อมแซมให้เหมาะสมกับเครื่องใช้ชนิดนั้นๆนะคะ และเหมาะสมกับชนิดของวัสดุที่ใช้ทำอุปกรณ์ แล้วก็ใช้ในการซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ใช้ในการซ่อมแซมจุดที่ชำรุดของเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนั้นๆค่ะ หลักการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านข้อที่ 5 ซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้นะคะด้วยความประณีตนะคะ และระมัดระวังอันตราย ซึ่งอาจจะเกิดจากการซ่อมแซมเครื่องมือต่างๆได้นั่นเองค่ะ หลักการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านข้อที่ 6 ตรวจสอบการใช้งานอุปกรณ์ของใช้นะคะ หลังจากที่เราได้ซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งถ้ายังใช้งานไม่ได้เนี่ย ก็ให้เราค้นหาวิธีการอื่นๆนะคะ ในคู่มือหรือว่าในเอกสารนะคะ ซึ่งนำมาใช้ในการซ่อมแซม จนกว่าอุปกรณ์ของใช้นั้นจะใช้งานได้เป็นปกติค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะนั่นก็คือ ประโยชน์ของการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้าน ประโยชน์ของการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านนะคะ ข้อที่ 1 นั่นก็คือ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์ของใช้ในบ้านอันใหม่นั่นเองนะคะ 2. เพิ่มทักษะในการใช้เครื่องมือช่างซ่อมอุปกรณ์ของใช้ 3. เพิ่มคุณค่าในการใช้เครื่องใช้ด้วยความระมัดระวังค่ะ ทีนี้นะคะให้นักเรียนมาช่วยกันทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ใบงานวิชาการงานอาชีพนะคะ ให้นักเรียนเขียนหลักเกณฑ์การซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้าน ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อนะคะ ให้นักเรียนเขียนนะคะ แล้วก็ใส่มาในนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้นักเรียนนะคะก็ได้รู้วิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านนะคะ หรือจะเป็นลักษณะอุปกรณ์ของใช้ในบ้าน แล้วก็การดูแลรักษา แล้วก็ประโยชน์ของการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ คุณครูจะมาสอนในเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไรนั้น อดใจรอกันอีกนิดนะคะ แล้วพบกับครูแพรใหม่นะคะ ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ